อ่ะ โอจ๋า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับ Chang Cold Brew Cool Club ครับอ่ะเป็นไงบ้างกับงาน
ใช่ครับผม
นี้
The New Experience of Chill ครับวันนี้ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าอันนี้คือเป็นงานที่ผมได้ไปนั่งล่องเรือใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
ผมยังไม่เคยเลยอ่ะ
อ่ะเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยล่องเรือเลยเหรอ
ใช่ไหมแบบถ้าเจ้าพระยาแล้วแบบดินเนอร์อย่างเงี้ยไม่เคยเลย
เออ อ่าฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะกับการที่ได้มาร่วมกับทางช้างโคบูโคกับ
ดีใจมากๆครับ ก็ขอบคุณทางช้างมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ให้ผมไปสนามบุรีรัมย์แล้วใช่ครับผม
อ่า อ๋อพูดถึงสนามบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เริ่มมาแข่งเริ่มแข่งรถ
ยังไม่เชิงครับ ยังไม่เชิง
อ่าฮะ อ่ะทำไมเรามีความสนใจในเรื่องกีฬาแบบนี้อ่ะโอ้กีฬาความเร็ว
คือ ผมอะหลังจากที่ผมไปกระโดดร่มมา ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่
อ่า
ที่ผมเคยกลัว
อ่าฮะ
ให้มันกล้ากล้าก้าวข้ามผ่านไปได้ เพราะว่าตอนตอนนั้นตอนนั้นคือ
อ่าฮะ
ผมก็ไม่กล้าโดดร่มเพราะมีความกลัวความสูงไงพอมันกล้าทำแล้วแบบเฮ้ยมอไซค์อะเราไม่เอาเลยอะ
อ่า
แต่พอแบบเราได้โดดร่มมาแล้วเราแค่รู้สึกว่า อืม
อืม
สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าลองทำดูเลย
มันไปไปทัชใจตรงไหนคือพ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 อผ่านตรงนั้นเรามีความกล้ามากขึ้นในการที่จะจะจะทดลอง
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ touch ใจกว่าที่ทำให้ตอนแรกคือแค่อยากขี่บิ๊กไบค์
อ่า
แต่สิ่งที่ทำให้ touch ใจชัด
ใช่ครับ
<laughs> สิ่งที่ทำให้ touch ใจกว่าคือตอนที่ไปสนามอะครับ แล้วเจอน้องอายุประมาณสิบขวบแล้วเขาก็เทเข่าลงพื้นได้
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องโหดมากเลยอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่เราจะแบบ
เออ
เฮ้ยเราต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มันก็มันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งกีฬาแข่งรถเดี๋ยวนี้คนก็จะมานิยมกันมาแข่งความเร็วกันมากขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างล่าสุดก็คนไทยก็ได้
เออ
MotoGP ขึ้นโพเดียม
เออแสดงว่าเราก็ติดตามอยู่
ที่บุรีรัมย์ ใช่ครับ ได้ครับ
แสดงว่าเราก็ติดตามอยู่กีฬาแข่งรถมันโดนมันโดน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนตอนนี้โอมก็มีมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างจุดเริ่มต้นของการแบบซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้
เออ
เออจุดเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรเลยครับ เลื่อน ไอ จี แล้วก็เห็น Reels อันนึง
เออ
ที่เป็นคนใส่ชุดดำขี่รถสีดำเท่ๆ อยากถ่ายวิดีโอแค่นั้นเลย
เออ
แค่นั้นเลย
ก็เลยซื้อมาใส่เลย
จุดเริ่มต้นแค่นั้นเลยครับ
แสดงว่าคิดไม่นาน
ใช่ครับพิมพ์ไม่นานตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะคือถ่าย Wednesday Club
อ่า
กับพี่นานิ
จ้ะ
อ่า
ขอพูดชื่อเลย
เออ
<laughs> แล้วพี่นานิตอนที่เล่นในโฟแกก็เป็นแบบเหมือน character เป็นมอไซค์แล้วเขาก็เหมือนเขาชอบด้านนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเออให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องราคงราคาเราหนักใจบ้างไหมตอนนั้น
ก็จริง ๆ ถามว่าถ้าถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราก็สู้นะใช่ใช่ใช่
อ่าก็คือแบบว่าพอ
แต่แต่ไม่ได้หนักมากขนาดแบบเวอร์ครับผม
อ่าราคาไม่เวอร์
ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์ครับ
จริงได้ทดลองเอาลงสนามบ้างยัง
ลงไปแล้วครับ
เออเป็นไงฮะ
ดีครับ
เออ
แบบว่าผู้ปีนนะเออ
ลงไปแล้วครับใช่ใช่ถ้าเอาตรงๆเลยล่าสุดก็เพิ่งลงข้างทางไป
เออแต่เอาจริงเหรอเออเรากลัวไหมเราเราเราเป็นนักแสดง
ใช่จริง คือเรามี safety เราใส่ safety ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เป็นอะไร
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถก็แฮนด์หัก
เออ
แค่มีคนถามอยู่ทำไมแฮนด์หักครับ
เหรอ เออ
พอพอ test แล้วอยากปรับตรงไหนไหมล่ะอยากแต่งปรับ
ลงข้างทาง อะไรนะครับ มันต้องทำขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอย่างอย่างแบบล่าสุดพอไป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 ลองขี่สนามมา
อ่า เออเดี๋ยวหยอกผี ผี
สายเบรกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายถัก
แม่หมดเลย
เพราะว่าอันเดิมมันกลัวจะใช้ไม่พออะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ นี่แล้วที่บ้านห่วงไหมโอเอาจริงๆ
ห่วง
เออนั่นแหละสิเออ
ห่วงมากๆแต่ว่าเหมือนเราอ่ะ คือผมว่าพยายามอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบมาแบบขี่เร็วอะไรนะ
อ่า
เราไปขี่ในสนาม
อ่า
เรามี safety ครบ
อ่าใช่
แล้วก็เวลาบางที่ผมไปสนามอะผมเอาพ่อผมไปด้วยเลยนะ
เออ
ให้ป๊าป๊าไปดูเลย
เออ
แล้วก็นั่นแหละล้มโชว์
เออ <laughs>
ใช่ครับแต่แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา
เออ
safety พร้อมเรามีสติเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
หาโค้ชหาโค้ชมาสอนจริงๆจังๆเลยไม่แบบว่าเอาเป็นนักแข่งเอานักแข่งเลย
จริงๆครับ ก็อย่างล่าสุดได้ไปเจอนักแข่งมา
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับพออายุเท่ากันพูดคุยกันเป็นเพื่อนได้แล้วก็นั่นแหละเขาก็โค้ชโค้ชผมเต็มที่เลย
อ่า
จริงๆพอเล่นแบบนี้แล้วมันมีฝันแบบคิดถึงอยากจริงจังแบบว่าทีมชาติหรืออะไรอย่าง
เออก็ จังไปเป็นนักเออ
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แต่ก็อยากอยากลองแข่งอยากลองเก็บประสบการณ์ดูว่าเอ้ยการที่เราไปอยู่ในสนามแข่งเป็นยังไง
นี้ อ่า
feeling ของการที่เราจริงจังกับสายเนี้ยเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ได้คุยถึงขั้นแบบ
เออจริงจังเออ
ใช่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 
ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เขาเรียกรุ่นอะไรซีซีไหน
อ่าตอนนี้ครับอาหกอยู่ครับหกร้อยซีซีครับใช่
ความความรู้สึกของการที่แบบได้บิดได้อยู่ในสนามโอมันเป็นยังไง
มันฟินมากเลยครับพี่มันมีความ
มัน
<laughs>
สุขมาก
เป็นยังไงอธิบายให้พวกพี่ฟังหน่อย
มันฟินมากเลยอ่ะมัน
ลงสะพานหน้ายังไง
มันไปกับความเร็วนะ
ใช่ มันมันเป็นความเร็วแต่คืออย่างน้อยๆผมจะรู้สึกอย่างว่าเรา safety
อ่า
ไม่มีใครมาปาดไม่มีใครอ่ามีแหละแบบคนที่ขับด้วยกันแต่ไม่มีอะไรที่แบบ
อ่า
คือทุกอย่างเราจะสามารถ control ได้ด้วยได้ด้วยสายตาเราด้วยสติเรา
ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
อ่า
เออ
แต่ว่า feeling มันดีมากเลยครับ
อ่า
เออ
มันไม่เหมือนขับรถเลยนะจริงๆไม่
หลงไหลจริงๆแหละ
เออทำไมเราลงไหลแล้วเริ่มลงไหลจริงๆแล้ว
คือ ใช่แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยโอมมาว่างๆเดี๋ยวแบบมีเวลามีรวมพลมาเล่าให้ฟังหน่อย
เออ
เออ
แต่ผมว่าเนี่ยนิทานก่อนนอนเลยอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเกิดแฟน
อันนี้โอเออกะแบบไปแข่งเลยไหม
ก็ถ้ามีโอกาสครับผม ใช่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 อยากอยู่
อยากอยู่ใช่ปะ
อยากอยู่ เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อ่าจากจากเป็นนักแข่งท่านหนึ่งแหละ
เอ่อนิดนึงก็ได้ครับ
เป็นนักแข่งแล้วจะเป็นดาราอยู่ไหมจะเล่นละคร
<laughs> เออไป
อันอันอันนี้ขอเป็นงานหลัก
ไหม
แล้วตอนนี้โอมแบ่งเวลายังไงคะในการแบบถ่ายงานแล้วก็แข่ง
ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเรื่องแบ่งเวลาก็เป็นปัญหาสำหรับผมประมาณหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าวันนี้ผมทำงานแล้วพรุ่งนี้ผมว่างผมไปขี่รถนะ
อ่า
อ่า
แล้วมันก็ยมมันก็เหนื่อยมันก็โทรม
อ่าเออ
อ่า
เออ
แล้วก็นั่นแหละ
เออ
ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะหาวิธีทำยังไงได้ให้หลับให้หลับเร็วขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็ มันมันมัน balance ยากจริงๆครับ
เออ
เพราะว่าพอพอเราหลงไหลไปอ่ะเราเหมือนเราทุ่มทุกอย่างลงไปกับมันเหมือนกันแต่เราไม่ทิ้งงานเราต้องมาทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ
ก็คือรับผิดชอบทั้งสองอย่าง
ใช่ครับผมแต่ก็ก็เป็นความท้าทายเราดีเพราะว่าจากที่เราแบบ เคยมีเวลาว่างชิวๆมันก็กลายเป็นว่าไม่ชิวแล้ว
อ่า
เราต้องเอ่อ
เรามีเป้าหมายใหม่ละ
ใช่มีมีเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องเหมือน active ขึ้น ครับ
โอเค